อ่ะ record แล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะ จากไลฟ์แล้วก็คลิปที่ผมสุ่มแฟลชประกายแสงไป นี่ฮะ ผมทำแฟลชประกายแสง passive พิเศษขั้น 3 ให้ทุกคนได้เห็นเป็นที่เรียบร้อยครับ เสียไป 50,000 บาทครับ 50,000 บาทตึงๆ ให้กับตัวนี้ไปเลยครับ แล้วถึงเวลาปั้นมันแล้วครับ ถึงเวลาปั้นมันแล้วครับ พี่จะปั้น 7 ดาวให้ทุกคนได้รับชมกันครับ ก่อนอื่นเลยครับ เอาอะตอมออกจากหัวหน้าทีมก่อน เอาแฟลชประกายแสงไปแทน นี่ เอาออกแฟลชประกายแสงมาแทนครับ แล้วเดี๋ยวย่อยอะตอมิก อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่นี่ ไป แล้วก็ย่อยอะตอมิกครับ คืนค่าครับ อ๋อ เอาออกทีมก่อน โอเค เอาแฟลชประกายแสงไปแทนก่อน เอาไปแทนก่อน แล้วก็คืนค่าครับ อุ้ย หลุด โอ้โห แรงจัดหลุดเลย เดี๋ยวขอเข้าเกมใหม่แป๊บหนึ่ง ทำกรอบลุงได้เลยนี่พ่อ ได้เลย เดี๋ยวทำให้หมดเลย เดี๋ยวทำให้หมดเลย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้โห แรงจนกระทั่งเกมหลุดเลยฮะ ไปแล้วเหรอ ไม่ดู7ดาวจริงเหรอ ไม่ดู7ดาวจริงเหรอ เอาอะไรวะเนี่ย แรมไม่พอเหรอวะ เอาใหม่ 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 เข้าใหม่ เฮ้ย ไม่มาวะ เฮ้ย จอดับมาแล้ว <laughs> แรมไม่พอเฉย ทำไมมีเกมเถื่อนในเครื่องด้วย อ๋อ ตอนนั้นอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงครับ แต่ไม่ได้เล่นนะครับ ไม่ได้เล่น เพราะผมใช่เลยครับ ขอบคุณ AP มากเลยครับ สุดยอดเลยฮะ พลัง AP แล้วก็พลังช่องแชททุกท่านครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ ซุปเปอร์สตาร์กิกกี้สวัสดีด้วยนะครับอ้าวทำไมไม่ใช่รูปประจำตัวอย่างนั้น ทำร่างแรก8ดาวทีครับ <laughs> ลูกรักพี่นัทต้องเอาให้สุด จัดไป จัดไป พ่อผมบักเติมแบงค์ลองดูใน message สิ บักเติมเงินเหรอ ต้องบอก GM แล้วมั้ง อะไรอ่ะ อุ้ยทำไมมัน 1,500 เลยวะ อุ้ย ราคาโคตรโหด แล้วเปลี่ยนแปลงสกุลเงินก่อน ลองเปลี่ยนแปลงสกุลเงินก่อน รอพี่บัตเลย มา กลับมาที่เกมกันต่อฮะ มาลุยกันต่อ เมื่อกี้เราจะย่อยอะตอมนะ มาย่อยอะตอม คืนค่า 100% เรียบร้อย เราได้ของมาแล้ว อันนี้เก็บไว้ได้ เราต้องย่อยของด้วง โบลอส โบลอสเอาออกก่อนเดี๋ยวนะพี่เตรียมการให้พร้อมก่อนดีกว่า โบลอสเอาออก รู้สึกจะกระบองเหล็กด้วยมั้ง ต้องย่อยแผนทักษะมาก่อนอ๋อคิงด้วยเพราะว่าคิงไม่ได้ใช้แล้ว เอาโบลอสก่อน แผนทักษะอ้าวปลดไปหมดแล้วนี่หว่า
する役目を持つ。
ต้องเป็นคิงเพราะคิงไม่ได้ใช้
聞かれなかった。
โอเคเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันมาปั้นแฟลชประกายแสงก่อน
俺には普段
มา
怪人
ทุกคนอยากดูอันนี้ใช่ไหมโอ้โห193เศษครับ
一緒にするな。
193เศษครับ เอาดี เอาดีอ่ะทำ5ดาวให้ดูก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องไปฟาร์มเพิ่ม กิ๊ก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 เฮ้ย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 5ดาวอยู่5ดาวอยู่ พี่ปัดอุตส่าห์เปิดทางให้ปึ๊บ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 เอาละครับทำ5ดาวก่อนแล้วกัน แลกไปให้หมดเลย5ดาว อ่ะพี่บัตมาแล้วอ่ะพี่บัตมาแล้วอ่ะมา5ดาวมาแล้วครับ5ดาวมาแล้วครับ
無駄だ。
ต้องไปร่วมสนามรบอ่ะปั้นในนี้ก่อนแล้วกัน มาพี่ปั้นผ่านไลฟ์กับผ่านคลิปเลย ปั้นให้หมดปั้นให้สุด เราต้องเอาของอะตอมิกเอ้ย อันเนี้ยของอะตอมิกแล้วก็ส่วนอุปกรณ์ก็จะเป็นของคิง เอาให้หมด พ่อทำเกลิว part 3ด้วย เกลิว part 3เหรอ ได้ เกลิว part 3เดี๋ยวไว้ทำคลิปอีกอันหนึ่ง ต้องเอาคิงออกหรือเปล่าครับ ใช่ใช่ครับใช่แต่ว่าอันนี้ย่อยอะตอมไงมันต้องเอาออกทีมก่อน นะครับ ย่อยอะตอมมันต้องเอาออกทีมก่อน เดี๋ยวไปค่อยไปจัดการอันนั้น หมดไปกี่หมื่นครับพี่นัท50,000ครับ50,000 50,000ก็เกือบไม่พอนะดีนะลูกแก้วมันมาก่อนหมดพอดีดีเกมมันยังใจดีอยู่ เกมมันใจดีอยู่ คิงยังใช้ได้ไหมพี่ฮีโร่อ่ะครับผมใช่ครับ ไม่เป็นไรตรงนี้เอาแฟลชประกายแสงไว้ก่อน เอาจริงก็คุ้มนะทุกไลฟ์แหละที่ตื่น จัดไป มาเปิดมาจังหวะนี้ คุ้มค่า เก็บเงินกี่เดือนเหรอครับพี่นัทเก็บประมาณ ตั้งแต่ที่รู้ว่าแฟลชมา กี่เดือนมาแล้วอ่ะ 4-5 เดือนอ่ะตั้งแต่ที่กายหงิดเลิกอ่ะ เชียร์คามอต้มเบียร์ใช่แล้วครับ แต่ว่าค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆนะไอที่ เดี๋ยวค่อยว่ากันนอกรอบ <laughs> มาดูพ่อสุ่มแบบสดๆอารมณ์แบบมาดูย้อนหลังนะโอเค มาเรื่อยๆเรื่อยๆเอากรอบลุงไปเลยนะเอากรอบลุงไปเลยนะ กรอบลุงน่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวอัดพลัง เจอกัน 50,000 ไอ้เต้า ไปลุยต่อ แพ้4พิเศษขั้น3ก็มาดิครับ120มาดิครับ เฮ้ย101เหรอ ไอ้นี่มันมีให้แลกปะหายนะบุกอะ ไม่น่ามีมั้ง ไม่ใช่หายนะบุกดิ โลกหายนะ บวก5ปะ มันมีแค่บวก4ทำได้ด้วยเหรอลี่ คิดว่าถึงไหม ลองอัดให้สุดๆดู
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到して、
โอ้ยอีกเยอะเลยว่ะ
今のお前を一緒にするな。
ฟาร์มเกือบครบแล้ว ลองดู ไหวไหมวะ ลองดูยัดพลังงานใช่ต้องยัดพลังงาน มา โอเค พอไหม ไปลุย เฮ้ยเหมือนจะไม่พอว่ะ อัดเพิ่มแล้วกัน เพื่อแฟลชประกายแสงเลย มาว่ะ ใกล้แล้ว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  เฮ้ย300เพชร6ได้2สักครู่นะเดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนวะไอที่แพ็กเกจ360 360เพชร อันนี้ โอเคมาได้แล้วล่ะ
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到している。今のお前を一緒にするな。
ลุย มาเราได้แล้วครับ ขึ้นกรอบลุงครับ5ดาวโห สวยงามครับ มาต่อครับปั้นต่ออันนี้หมดแล้ว skill ครับโอ้โหยาวเลยบอกเลยว่ายาวครับคลิปนี้ยาวหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรครับเรื่อยๆไปพร้อมคนดูครับ ปั๊บปั๊บปั๊บเกาะลืมตัวแรกของทีมด้วยสวยงามจัดๆขอบคุณมากครับ ไป แฟลชประกายแสงเพื่อนายตัวเดียว ใช้งานยาวๆเลยครับแน่นอนครับทุกวันนี้เซิร์ฟจีนยังใช้อยู่เพราะฉะนั้นเราคุ้มค่ากับการปั้นแน่นอนครับ แต่ตัวอื่นตัวหลังจากนี้ <laughs> ตัวหลังจากนี้พี่จะน้อยลงแล้วนะพี่จะน้อยลงแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรอคลิปทำ7ดาวเนี่ยแหละครับคลิปนี้แหละครับคลิปนี้ทำ7ดาวเลยครับ เดี๋ยวปล่อย7 โมงเที่ยงแล้วก็รีวิวตอนเย็นแล้วกัน วันนี้แบบเยอะๆหน่อย ต่อ มา ต่อ ใช้ยันเมตาหน้า เพราะต้องเล่นศึกดวลนี่นะถ้าจำไม่ผิดใช่ใช่ใช่ต้องเล่นศึกดวลก่อน1 ครั้ง หรือเล่นได้แล้วเล่นได้แล้วเล่นได้แล้วเพราะว่ามันผ่านวันจันทร์มาแล้วครับมันเล่นได้เลย ผ่านวันจันทร์มาแล้วเล่นได้เลยเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นแป๊บหนึ่งขอ limit skill 23ก่อนนะณจุดนี้ นี่เป็นหัวหน้าแล้วเดี๋ยวต้องเอาอะตอมไปไว้ที่เดิมของมัน ปึ๊บ มาต่อ23จองคิวซุยริวร่าง2หน่อยครับพ่อจัดไปแน่นอนได้อยู่แล้ว turn ไทยให้คิวแรกเลย turn ไทยนี่ต้องคนแรกเท่านั้น สำหรับซุยริว พอรู้ว่าชอบ เลเวล120ใช่ไหมจัดไป ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ด้วยนะครับคุณ F นะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวรูป donate จะเปลี่ยนใหม่ละเดี๋ยวรูป donate จะเปลี่ยนใหม่ละ มาต่อ เรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆมา110จังหวะนี้โป เปิดต่อ22อีก10เวลโอเค จองคิวสุ่มทัดล่าง3ครับ ได้ครับ ปึ๊บ3 14 15 16 17 18 19และก็120แล้วก็23ไปดีครับ เปิดไปดีครับจังหวะนี้โปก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  เอ้ยเดี๋ยวค่อยทำดามม่วงทีเดียวไหมค่อยทำดามม่วงทีเดียวดีกว่า ได้เศษแฟลชเพิ่ม อันนี้ ตัวละครทักษะเปิดขั้นพัฒนาอ๋อนี่เราต้องเศษตรงนี้ก่อน โอเค เราต้องเศษตรงนี้ก่อนเปิดถึงขั้นพัฒนาใช่ไหมจัดไป นี่เราเตรียมไว้แล้วเราไม่เคยใช้กับสิ่งใดเลย ไป 2,000 ตึงๆเราจะอัพให้เต็มเลยนะ เราจะอัพให้เต็มเลยครับ จัดไปครับ ถ้าใครไปดูไลฟ์พี่บัตก็ค่อยกลับมาดูตอนที่คลิปก็ได้ครับ ว่าทำ7ดาวนะครับอันนี้ทางไลฟ์ทางคลิปเลย นะครับ ไป พอไปสุ่ม ID ไอรูนใหม่ด้วยนะใช่ใช่ใช่ยังไม่เคยสุ่มเลย ยังไม่รู้เลยว่ามันต้องทำไง โอ้ เราเสียแผ่นทักษะไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย งั้นปลดล็อกทีละ2ก่อน ลุงบัตไลฟ์ตี 5อ๋อโอเคเขาเปิดเขาดูของพี่อยู่น่าจะดูของพี่อยู่ โอเค แปลว่าเขาดูของพี่อยู่ ขอบคุณมากครับพี่บัตโหหลีกทางให้แบบสุดยอดเลย ความคิดผมน่าจะพออยู่แล้วสบาย สบาย7ดาวตึงๆ3 4 3 4ปึ๊บ2ปลดล็อก1โอ้1 3ไม่ค่อยรีบเลยนะไม่ค่อยรีบเลย passive พิเศษขั้นละขั้น3คนแรกของเซิร์ฟแน่นอนครับณจุดนี้ มาดิครับปลดล็อกปึ๊บ ปลดล็อกปึ๊บ มาคิงครับ อันนี้ได้ยัง36โอเค อันนี้โอเคเปิดได้ละ เปิดนี้เราได้ประวัติเพิ่มโอเค เปิดเดี๋ยวนี้ค่อยมาฟาร์มเพิ่ม อันนี้ค่อยมาฟาร์มเพิ่ม ไปถึงเวลาแล้วครับน้องๆ ก่อนอื่นเอาอะตอมเข้าทีมก่อน อะตอม ป้าบ แล้วก็จัดทีมเอาคิงออกแล้วก็อุปกรณ์คิงมา แฟลชประกายแสง Goketsu ปะ Goketsu โหดกว่าปะแต่ว่ารู้สึกอะตอมจะโหดกว่านะอันนี้ มาเอาไว้อย่างนี้ก็ได้ เอาไว้อย่างนี้ก่อน คิงจ๋าขออุปกรณ์หน่อยจ้ะ แฟลชประกายแสงจากความเร็วเท่าไหร่แต่ความเร็วพี่บัตเยอะมากเลยนะเดี๋ยวรอดูของพี่บัตเลย พี่บัตความเร็วเยอะจริง
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到。
暇なお前と一緒にするな。
ทำ5ดาวม่วงคืนให้ตอมก่อนได้เลย โอ้โหยาวเลยนะ ยาวเลยนะ ทำไมต้องทำคืนให้ก่อนวะจะได้พลังเพิ่มเหรอ ตอนพวกแก๊งราชามาต้องจัดคู่ไหมพี่นัทก็ต้องจัดคู่ครับมันคอมโบกัน ค่อนข้างเกรียนเลย ใช่ต้องทำ5ดาวม่วงก่อน ปั๊บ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 อ่ะกดไปอ่านคอมเมนต์ไปแล้วกัน อันนี้มันต้องเอาเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปรีวิวทีม แฟลชประกายแสง7ดาวครับจะมาในอีกไม่ช้าครับน้องๆ ตอนพวกแก๊งราชามาต้องจัดคู่ไหมพี่อันนี้อ่านไปแล้ว อย่าค้างสิ กดเร็วไปหน่อยค้างเลย การอัพดาวเหลือเยอะแยะทำไมไม่ใช้จะใช้กับแฟลชประกายแสงเนี่ยแหละ อีก2ชั่วโมงไปโรงเรียนสู้ๆครับ ไป ลุยต่อ อาวุธ4ดาวหรือ5ดาวดีครับพ่อ อาวุธต้อง5ดาวแล้ว อาวุธต้อง5ดาวแล้ว เดี๋ยวต้องเอาเพชรไปซื้ออาวุธด้วยเนี่ยเพราะว่าอาวุธยังไม่ครบ140ใบเลย แต่ว่ามันต้อง4ดาวก่อนป่ะมันต้อง4ดาวก่อน ลูกลาก morning ครับพี่นัท morning ครับ มาเราทำอะตอมคืนมา5ดาวม่วง โอเค
俺には普段
ถึงเวลาแล้วครับ
怪人駆除の依頼が殺到し、
อะไรเนี่ย
暇なお前と一緒にするの。
เอ้าไปต่อได้อีกเหรอ 24เลยเหรอ อุ้ยอ๋อถ้าเกิดกรอบลุงแล้วจะทำ limit 24ได้โอ้ ดีเลยครับ ถึงเวลาแล้วครับ ศึกดวลฮีโร่ครับ มาครับณจุดนี้ทำเวลาได้ดีอยู่ฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูไลฟ์พี่บัตต่อเลยตึงๆ ตืบตืบตืบมาดิครับแฟลชประกายแสง นี่ไงแทนกระบองปะวะ แทนอะไรดี ต้องแทนกระบอง อย่างนี้ป่ะ อย่างนี้ป่ะวะ อ่ะ buff ให้คิง คิงก็ไม่มี เดี๋ยวนะ <laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไรเราดูแค่รอบเดียวน่าจะผ่านไปได้อยู่ รีวิวตึงๆยังไม่รีวิวขนาดนั้นอันนี้ถือว่ารีวิว5ดาวก่อนแล้วกันนะครับ มูเคเทยูมันจะ buff ให้คิงป่าวะแล้วคิงจะ buff ให้เพื่อนป่าวะ ลองดูสิ เปิดแอนิเมชันด้วยอะ เท่ ปู่บอมมาเปิดแอนิเมชันได้อยู่แต่ว่าคอเกริวน่าจะยาก
受けてみ
โอเค แสงแฟลชโจมตี อันติสุดหล่อเท่ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับเฮ้ยเรายังใส่การ์ด buff ไม่ครบเรายังใส่การ์ด buff ไม่ครบ มาเป็นคิงอย่างนี้สิ คิงลดโล่ มาดิ ใต้ดินแรงกว่าแต่ทะลึลึก combo ได้หลายตัวใช่แล้วครับ ยิง3ดาวเท่กว่าใช่เลย ระเบิด11ล้านเลยเหรอจัดไปดิครับ ย่อยยับในหมัดเดียวเฟิบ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 ป้าบไปหวันฮะโอ้โหเราซ้ำแถวเดิมเลย ที่เหลือเราอุปกรณ์เฉพาะมาครับใช่ครับ เดี๋ยวต้องไปเอาการ์ด buff มาใส่ด้วยมีทำไว้มีทำไว้มีทำไว้ ต้องอัดดาวด้วย เดี๋ยวดูก่อนว่าของอะตอมดีกว่าหรือว่าของที่อยู่กับแฟลชดีกว่า ไปหวันชิบะไล่ตี
僕塾あるから帰っていいかな。
มา ปึ๊บไปหวัน เดี๋ยวได้เห็นแฟลชประกายแสงอีกรอบหนึ่งแน่ๆ สนามแรงบิดบอมจิ้มธรรมดาติไม่ย่อท้อชิบะไล่ตีหนึ่งที ไล่ข่วนไปหวัน ทัศมากิ
不愉快
ฟูยุไค
消えて。
ไอพี่นัทเตรียมการมาอย่างดีแน่นอนครับ พี่รอตัวนี้มา ตั้งแต่4 เดือนที่แล้วใช่ป่ะ
受けてみろ、絶技。
ปึ๊บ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 เรียบร้อยครับโอ้ยไม่เข้าเหรอมันกากจังวะ <laughs> ยังไม่มีการ buff ไอ้นี่ไงการ buff ยังไม่อุ้ยโดนคิงไล่ตีเอาดิ เอาดิ คิงเอนจินและโดนคิงไล่ตีก็น่าจะด้อง ป้าบ จึกจึกจึกโอเค มา ไปลุยกันครับ7 ดาวในตำนานของผมตัวแรก ด้วยนะ
俺には普段
SSR บวกตัวแรกฮะ
怪獣駆除の依頼が殺
ปลดทะลวงขึ้นมาครับ
暇なお前と一緒にするな。
ใช้เท่าไหร่อะครับ โบกโบกโบก ใช้เท่าไหร่งั้นเหรอครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน แลกมาสัก100ก่อนฮีโร่อย่าแลกผิดนะโว้ย มาอย่างน้อยเราใช้400อยู่แล้ว ไม่รู้แลกฮีโร่ไปก่อนเลย แลกไปสัก300ก่อนก็ได้อ่ะ ฮีโร่โอเค มาดิครับก็มาดิครับ
俺には普段
แฟลชประกายแสง7 ดาว
怪獣駆除の殺到している。暇なお前と一緒にするな。
มา300เศษตึงๆกดแบบมันกดแบบเพลินอุ้ย ตาไม่พอ ชิป กระบองเหล็กจ๋า
鬼でも竜でも俺はいけるぜ。
กระบองเหล็กแล้วล่ะ ใช่ป่าวะ กระบองเหล็กแล้วล่ะ ใช่กระบองเหล็ก กระบองเหล็กแล้วล่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะใช่ต้องเป็นกระบองเหล็กแล้วล่ะ อุ้ย อย่าบอกนะต้องกระบองเหล็กหรือเปล่าต้องย่อยกระบองก่อน มันอยู่ใน ศูนย์ฝึก โอ้โห แหมทุ่มทุนสร้างจัดๆอ่ะไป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 ก่อนไป เดี๋ยวค่อยกลับมาเนอะ มา ไม่ ราชาใต้ดินแฟต1มันเอาแค่ ไอ้นี่นี่หว่า แฟต1
俺には普段から怪人
ราชาใต้ดินก็ได้
人ども覚悟しろ
ราชาใต้ดินดีกว่า ทำไมเราไม่คิด อันนี้ปะ โอเค ใช่ มาเอามาก่อน
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到している。暇なお前。
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็มาดิครับ6ดาวครับผม ตา damage เพิ่มขึ้น 5%
よせ、無駄だ。
มา200งั้นหรือ อุ้ยตาไม่พอด้วย เดี๋ยวตัวอะไรแฟต
さっさと要件を話せ。
ย่อยเยอะชะมัด การ์ดย่อยหมดแน่ <laughs> การ์ดย่อยหมดแน่อ๋อ แหม่ ทำไมเราไม่คิด พี่มี โอ้ย มาแลกให้หมดเลยเพื่อนายตัวเดียวเลยเนี่ย ไม่เคยทุ่มทุนเพื่อใครขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย มา อย่าแลกผิดนะพ่อไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด เราต้องแลกเศษเพิ่มป่ะ
俺には普段から怪人駆除の依頼が暇なお前と一緒にするの。
50ขาดอีก2เป็น10เอามา10เอามา42 42 142 142ลุยครับอูพอดีเลยว่ะ พอดีเลยว่ะอูบอกแล้วครับอยู่ในการคำนวณหมดแล้วครับ อู แบ มาแล้วครับ
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到している。暇なお前と一緒にするの。
นับ1นับ2ทุกคนครับ กดไปพร้อมกันครับ อัตราลด damage เพิ่มขึ้น 5% 3 2 1 7แล้ว แลกผิดผมจะหาให้
よせ、無駄だ。
จัดไปดีครับตันหมดทุกอย่างฮะ อ่ะมาดาวม่วงด้วยอ่ะ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มดาวม่วงเพิ่ม
よせ、無駄だ。
ต้องกดดาวม่วงเยอะๆ โอเค7 ดาวแล้วครับ เรียบร้อยอ่ะคลิปต่อไปเป็นรีวิวนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำ
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到してと一緒にする。
คลิปต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นการรีวิวแฟลชประกายแสง7ดาวนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ